ก็เห็นกันแบบจ่าๆไปแล้วครับกับอุลตร้าแมนแซดแกมมาฟิวเจอร์ร่างที่ใช้อุลตร้าเมดันของอุลตร้าแมนทีก้าอุลตร้าแมนไดนาและอุลตร้าแมนไกอาครับเป็นร่างต่อสู้ประเภทที่ใช้พลังจิตและวิชา teleport ได้ดังใจนึกและมีท่าลำแสงที่หลากหลายอีกมากมายครับซึ่งร่างนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือสามารถแยกร่างรุ่นพี่มาได้ถึงสามร่างด้วยกันแบบนี้เลยครับแต่ว่าแบบนี้มันเรียกว่าร่างแยกหรือเปล่านะซึ่งที่ผ่านมานั้นอุลตร้าแมนที่แยกร่างได้นั้นมีไม่น้อยเลยครับไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนไดนาในร่างมิราเคิลไทป์ในการต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนมิจจี้
อุลตร้าแมนคอสมอสในร่างโคโรนาโหมดที่ต้องปะทะกับมนุษย์ต่างดาวบาร์ตัน
อุลตร้าแมนแม็กประทะกับมนุษย์ต่างดาวบอลตัน
อุลตร้าแมนกิงกะแยกร่างปะทะกับดาร์เกลบิลอส
อุลตร้าแมนไทกะประทะกับสเคลโกโมรา
และที่เราเห็นว่าอุลตร้าแมนแซดนี่เขาเรียกว่าร่างแยกหรือเปล่าครับแน่นอนครับว่าภายในตัวของอุลตร้าแมนแซดนั้นมีพลังของอุลตร้าแมนทีก้าอุลตร้าแมนไดนาและอุลตร้าแมนไกอาอยู่แต่ไอแบบนี้เขาเรียกว่าร่างแยกหรือโคลนนิ่งกันเนี่ย
แยกร่างคือจะเห็นได้แบบทั่วไปครับที่อุลตร้าแมนร่างเดียวหน้าตาเดียวสามารถแยกร่างได้ออกมาหลายตัวครับอย่างอุลตร้าแมนคอสมอสอุลตร้าแมนไดนาและอุลตร้าแมนแม็กเขาทำกันครับ โคลนนิ่งหรือการ summon คือการเรียกรุ่นพี่ในร่างอวตารของเศษเสี้ยวพลังมาใช้งานครับซึ่งยกตัวอย่างอย่างมาสไรเดอร์ดีเอ็นครับที่เรียกรุ่นพี่เนี่ยมาใช้งานแบบสิ้นเปลืองเลยอ่ะ
ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูดีๆครับว่าอุลตร้าแมนในยุคหลังๆเนี่ยที่ใช้พลังรุ่นพี่เนี่ยเห็นบ่อยเลยครับอย่างอุลตร้าแมนออฟในตอนที่หนึ่งเลยที่อุลตร้าแมนออฟพลังงานหมดเราจะเห็นอุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนทีก้ากำลังละสำละสายเลยครับหรือเคสต่อมาที่อุลตร้าแมนออฟนั้นใช้พลังรุ่นพี่ในการดึงท่าไม้ตายในตอนจบเราจะเห็นรุ่นพี่มายืนเรียงกันรวมกันปล่อยแสงครับซึ่งเหมือนกับอุลตร้าแมนจีดรอยัลเมกามาสเตอร์ที่อุลตร้าแมนรุ่นพี่มาเป็นเกราะกำบังแสงได้ หรือไม่ก็ตอนจบของอุลตร้าแมนจีดที่เห็นได้ว่าจีดนั้นมีหลายคนแต่ว่าจริงแล้วมันคือร่างโคลนที่คิงนำมาให้ครับซึ่งถ้าสรุปกันง่ายๆครับว่าอุลตร้าแมนแซดแกมมาฟิวเจอร์ที่แยกร่างออกมานั้นน่าจะเป็นร่างโคลนที่มีเศษพลังของต้นฉบับนั่นเองครับ
ผมบอกเลยว่าทฤษฎีที่เรายกมานะตอนนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่อาจจะจริงหรือว่าไม่จริงก็ได้แต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้กับเราด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการมั่วต่ออย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ <laughs> ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เราเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยมาถุยน้ำลายใส่ปากคุณแจ๊ด
ทำไมแต่ละอย่างมันโสโครกอย่างนี้คุณมอสเหมือนหน้าคุณมอสเลย
โอ๊ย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 